ตั้งแต่เสด็จบรมราชาภิเษกเถลิงถวัลยราชสมบัติ ตั้งพระราชหฤทัยจะดำรงรักษาพระนครขอบขันธสีมา ทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและราษฎรให้ถาวรวัฒนายิ่งขึ้นไป จึงได้ทรงพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินทางทะเลฝ่าคลื่นลมไปประพาสเมืองต่างประเทศ เพราะจะได้ทอดพระเนตรบ้านเมืองและการธรรมเนียมต่างๆสิ่งใดดีจะได้เป็นแบบอย่างแก่บ้านเมืองสยามต่อไป การเสด็จพระราชดำเนินไปเจริญทางพระราชไมตรีของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งแรกนั้น อยู่ในช่วงทรงเป็นยุวกษัตริย์ มีผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน จึงทรงใช้สถานภาพนี้ให้เป็นประโยชน์ในการเตรียมพระองค์ที่จะบริหารราชการแผ่นดินอย่างสมบูรณ์ต่อไป โดยเสด็จประพาสประเทศเพื่อนบ้านคือสิงคโปร์ชวาพม่าและอินเดีย นับเป็นการเสด็จออกนอกพระราชอาณาจักรเพื่อประพาสต่างประเทศครั้งแรกของพระมหากษัตริย์สยาม ด้วยยังทรงพระเยาว์นัก จึงอาจกล่าวได้ว่า ทรงแสดงให้เห็นถึงสายพระเนตรอันยาวไกล ทรงเปิดรับข้อมูลโลกภายนอกด้วยพระราชหฤทัยเปิดกว้างและหาญกล้า 38 วันที่เสด็จประพาสสิงคโปร์และชวา 4 วันในพม่าและ 47 วันในอินเดีย ทรงได้รับการต้อนรับจากทุกประเทศอย่างสมพระเกียรติ พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นอิทธิพลของความศิวิไลซ์แบบตะวันตกที่ครอบคลุมชีวิตชาวตะวันออก ทั้งในด้านความเป็นอยู่อาคารบ้านเรือนถนนหนทางและวัฒนธรรมประเพณี ทรงสนพระราชหฤทัยการพัฒนาในด้านต่างๆเช่น ด้านสาธารณูปโภคการศึกษาสาธารณสุข การศาลและการทหาร ตลอดรัชกาลได้เสด็จไปเจริญทางพระราชไมตรีกับสิงคโปร์และชวาอีกหลายครั้ง รวมทั้งได้เสด็จประพาสปีนังและแหลมมาลายูด้วย จากพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินรอนแรมฝ่าคลื่นลมไปเยือนประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้ นำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงของสยามประเทศในหลายๆด้าน การปรับเปลี่ยนขนบธรรมเนียมราชสำนัก โปรดให้ยกเลิกประเพณีหมอบคลานเป็นยืนเฝ้าและเคารพด้วยการถวายคำนับ ด้านวัฒนธรรมความเป็นอยู่ การแต่งกายข้าราชการ เปลี่ยนมานุ่งผ้าม่วงสวมเสื้อราชปะแตน ผมทรงมหาดไทยเปลี่ยนเป็นแบบรองทรง มีการจัดเลี้ยงการจัดโต๊ะอาหารแบบตะวันตก จนถึงการก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆตามรูปแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก ที่สำคัญทรงเริ่มวางรากฐานการพัฒนาประเทศในหลายด้านเช่น การปรับปรุงด้านการทหาร ด้านเศรษฐกิจการคลัง ทรงวางระบบบริการด้านสาธารณูปโภคที่ทำให้สยามรุดหน้ากว่าหลายประเทศในโลก จนถึงการตั้งโรงเรียนเพื่อพัฒนาชาวสยาม เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์นับเป็นปีที่ 87 ที่กรุงรัตนโกสินทร์ได้ตั้งมั่นเจริญรุ่งเรืองมา ความเปลี่ยนแปลงที่ทรงประจักษ์ด้วยสายพระเนตรในประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้ทรงมองเห็นเงาของภัยที่กำลังคืบคลานเข้ามาถึงพระราชอาณาจักร พระราชภาระในการปกป้องรักษาสยามประเทศได้ทอดยาวอยู่ข้างหน้า